ตัวเนี้ยเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็เสริมทำให้ตัวของปอดแข็งแรง
ครับ อืม
คนทั่วไปไม่ได้มีปัญหาเรื่องปอดอะไร
ครับคุณหมอ
ก็กินวันละ2เม็ดครับ เช้า1เม็ดเย็น1เม็ด
2 เม็ด ก่อนอาหารหรือหลังอาหารนะคุณหมอครับ
สมุนไพรเนี่ยสามารถกินได้ทั้งก่อนและหลังอาหารได้
สมุนไพร
อ่า
ครับ อย่าให้กินเป็นช่วงเวลานั้นๆเลย สมมุติกินทุก9โมง กินทุก6โมง เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องให้โดสมันเข้มข้นอยู่ในกระแสเลือดอยู่เสมอสำหรับคนที่เริ่มมีสภาวะหอบหืดโรคภูมิแพ้
นะครับ หายใจไม่ทั่วท้อง
อืม
ครับ ต้องเพิ่มโดสเข้าอีก ก็ทานครั้งละ2เม็ดเช้าเย็น
อืม
อย่างผมกินเนี่ย ผมกินก่อนไปฉีดวัคซีนซึ่งผมก็กินอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ผมอยู่ในสภาวะเสี่ยง เพราะต้องไปเดินทางไปบรรยายที่ต่างๆ ก็กินครั้งละ3เม็ดเช้าเย็น
อืม
ครับ ตามปกติแล้วการที่ได้รับสมุนไพรเข้าไปแล้วแต่คนครับว่าตอบสนองต่อสมุนไพรชิ้นนั้นได้ไวแค่ไหน บางคนเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บมื้อเดียวเห็นผลเลยก็มีครับ
อ
คือหายืใจโล่งขึ้นปอดทำงานได้ดีขึ้น
ม ครับ อืม
ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วสมุนไพรเนี่ยจะเริ่มออกฤทธิ์ประมาณสักวันที่3ครับสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเซนส์อะไรมาก
อืม
ก็จะรู้สึกว่ารู้สึกมันหายใจเลอะดีขึ้น หรือไม่ก็รู้สึกปอดมันอุ่นๆครับ
ครับ
ประมาณสักวันที่ 3ก็จะเริ่มรู้สึก
อืม อืม
อืม
แต่ถามว่าร่างกายของคนเราเนี่ยเวลารับสมุนไพรเข้าไปหรือรับอาหารเสริมใดๆก็ตามนะครับ
ครับ
มันจะเริ่มกลับสู่ในสภาวะที่ร่างกายนำไปใช้ได้ดีเนี่ยอยู่ที่3เดือนครับ
อ๋
อืม
ครับหรือทางแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์แผนอินเดียเนี่ยเรามองเหมือนกันเลยว่า1ไตรมาสครับคือจุดที่จะทำให้ร่างกายของเราเริ่มสมดุล
อ
ครับเพราะฉะนั้นเวลากินสมุนไพรใดๆหรืออาหารเสริมใดๆให้กินติดต่อกันอย่างน้อย3เดือน
อืม
ตัวของเอ็กฟาเฮิร์บออกฤทธิ์เย็น
ค่ะ
เย็น
ตัวของบาเลนเซียออกฤทธิ์โทนร้อน
ร้อน
โทนร้อนโทนร้อน
ตัวนี้อยู่ตรงกลางครับ อยู่ในเขาเรียกว่าฤทธิ์
อ๋อ
อ๋อ
สุขุม
ครับ
ครับ เพราะนั้นตัวนี้กินเข้าไปจะไม่รู้สึกว่าร้อนมากครับ กินสักพักหนึ่งก็รู้สึกโล่งขึ้น อันนี้คือฤทธิ์ของเขาเรียกว่าสุขุมหรือสิ่งที่มันอยู่ตรงกลาง
อืม ครับ
ครับ เพราะนั้นไม่ว่าคุณจะกินสมุนไพรอะไรอยู่
อ๋อ
สามารถกินควบคู่กันได้
อืม
บางคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง เราก็อาจจะกินเอ็กฟาเฮิร์บร่วมกับการกินวีต้า
ครับ อื
อืม
ครับ หรือบางคนที่มีสภาวะ
ม
มีอาการอ่อนเพลียนอนไม่หลับ หรือสภาวะของไฟในร่างกายที่ไม่สมดุลมากๆ เขาเรียกว่าพลังชี่หาย
อืม
ครับ
ครับ ก็ต้องกินบาเลนเซียเพิ่มเข้าไป
อืม
ครับ บางคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันไขมัน ก็สามารถทานชาละมุน
อืม
ได้ตามปกติครับ
ครับ
อืม
ก็เพื่อลดภาวะดังกล่าว